อ่ะ
ไปแลกกันที่นปคที่ยกกันบ้างนะครับเตรียมความพร้อมชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วช่วยเหลือประชาชนเร่งด่วนหากเกิดเรื่องของ
อืม ค่ะ
วาตภัยดินโคลนถล่มน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันนะครับนะในช่วงหน้าฝนนี้พร้อมนำโดรนมาเป็นตัวชี้เส้นทางช่วยเหลือด้วยครับนี่คือความทันสมัยนะ
อืม ค่ะ
โดยที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ที่6นะครับตำบลวัดประดู่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีพันเอกพลพัฒน์เทียนไทยเข้าไปครับพลพัฒน์เทียนไทยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ที่6ทำนาพัฒนาภาคที่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยตรวจความพร้อมนะครับชุดบรรเทาภัยนะครับนะเคลื่อนที่เร็วของนปคที่6และปล่อยขบวนยานพาหนะกำลังพลของหน่วยเพื่อเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนที่รับผลกระทบจากอุทกภัยวาตภัยดินโคลนถล่มน้ำป่าไหลหลากน้ำ ท่วมฉับพลันในช่วงหน้าฝนนี้นะครับอย่างเร่งด่วนครับ
ค่ะ นั่นแหละเนื่องจากว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีชุมพรและก็ระนองค่ะทุกอำเภอจะอยู่ในพื้นที่ป่าภูเขาสูงลาดชันบ้านเรือนประชาชนก็จะกระจายอยู่เป็นย่อมๆนะสร้างตามไล่เข้ามังอะไรพนันและทีนี้พอเข้าสู้นาฝนของทุกปีก็จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ก็จะประสบปัญหาพายุพัดกระหน่ำรุนแรงน้ำป่าไล่ลากดินโคลนถล่มทำให้ถนนบางแห่งถูกตัดขาดดินไล่ทับเส้นทางประกอบกับมีพายุต้นไม้หักกันพายุพัดต้นไม้หักโค่นทับเส้นทางทางหน่วยของพัฒนาการเคลื่อนที่46ก็มีพื้นที่รับผิดชอบ3จังหวัดค่ะได้มีการเตรียมความพร้อมของกำลังพลจุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วพร้อมด้วยยานพาหนะอุปกรณ์กู้ชีพรถเครื่องมือนักรถแบ็คโฮเนี่ยค่ะรถ
อืม รถขุดรถตักนะรถแทรกเตอร์นะเรือเบนทอง
ทุกอย่าง เรือยนต์ ทองแบน <laughs> นะคะแล้วก็รถผลิตน้ำดื่มสะอาดเคลื่อนที่ค่ะและก็ยังได้นำโดรนเนี่ยค่ะหรือว่าอากาศยานไร้คนขับมาเป็นตัวชี้เส้นทางในการเข้าให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยอีกทั้งได้มีการประสานองค์กรส่วนท้องถิ่นมูลนิธิต่างๆในการเข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ธุรกันดารและพนันเลยค่ะรวมไปถึงชุมชนเมืองและก็ชนบทห่างไกลได้อย่างรวดเร็วและก็ทันต่อสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าแน่นอนพอเกิดภัยทุกอย่างมันต้องแรงด่วนไปแมทนะคะนี่เขาก็เตรียมรับมือกันไว้เรียบร้อยแล้ว
โอ้ ครับ อ่ะตอนนี้นะครับพา